สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเดินชมบรรยากาศของตลาดนัด อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ ซึ่งตลาดนัดนี่ก็สิมีทุกวันที่สี่ ยี่สิบสี่อ่าวันทุกวันที่สี่ สิบสี่แล้วก็ยี่สิบสี่นะครับพี่น้องครับ ตลาดนัดอำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ
จอดได้ก็จอดขึ้น
อือหือ มาเบิ่งปลาครับพี่น้องครับโอ้งามงามแห้ง มีตะบักใหญ่ๆเลยเนาะครับเนาะ สุดยอดเลย สงสัยสิไข่เบิดแล้วเนาะครับเนาะเนี่ย
ครับปลาเข็งไข่ครับ
โอ้เพิ่นบอกว่าไข่แล้วนะครับพี่น้องครับปลาหมอปลาเข็งปลาเข็งยักษ์นะครับพี่น้องครับ โอ้เป็นตาแสบแห้งพี่น้อง
เอาไปย่างแน่จักสามโล
เออ เขาท่าอยู่ครับ
แกงกินกับบ่แซ่บ
เออ
ย่าง
อืม
แม่นตัว
ปลาหมอนี่ต้องย่างบ่ครับเนี่ย
ย่าง
มันเข้ากันครับตำบักทั่วพอดีเลยตัวละย่าย
เมิดเท่านั้น
บ้านเฮาก็ย่างเอาแต่ปลาก้างเขา
บ่โอ้ขันภาคกลางนี่เอาไปชูชีบ่ครับ โอ้ใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ
อีสานนี่มันจะย่าง
บ่ บ่
ปลาหมอทอด
เออ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละเพิ่นขายอยู่นี่มาทุกวันที่สี่ สิบสี่ยี่สิบสี่บ่ครับ มีปลาหมอนี่มีตลอดเลยบ่ครับเนี่ย
ตลอดครับ
อ๋อมาซื้อได้เลยเนาะ ปลาหมอนี่มีตลอดเลยเพิ่นว่าตลาดนัดอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ ต้นไม้ต้นละบาทเพิ่นว่า
กางเกงในจากโรงงานสามตัวตัวห้าสิบบาท
ไปเดินชมบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
สามตัวห้าสิบบาท กางเกงในจากโรงงานสามตัวห้าสิบบาท
โอ้หวกก็มีครับพี่น้องครับ
มันก็ได้มาเตือนก็ได้
นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
นี่แหละพ่อใหญ่ผู้พายุ
เออพ่อใหญ่เป็นคนพายุเลยบ่ครับเนี่ย
บ่บ่ครับ
อ๋อแต่กันทะลักแต่มาขายอยู่พายุ
ครับผม
อืมมากในขายโลเท่าไหร่เนี่ย
ขายร้อยแปดสิบครับผม
โอ้นี่ร้อยแปดสิบบาท
ขายค่ะเอาไป
หมากนะครับสำหรับผู้เฒ่าเอาไปเกี่ยวเด้อครับพี่น้องครับนี่ละเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาขายประจำเลยอยู่นี่เพิ่นว่า นี่แหละครับพี่น้องครับตลาดนัดอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นตลาดนัดที่มีทุกวันที่สี่สิบสี่ และก็ยี่สิบสี่นะครับพี่น้องนี่ครับอาหารเช้าศรีสะเกษ เพิ่นเอิ้นว่าหมาน้อยนะครับพี่น้องครับ ก้อนละสิบบาทบ่แม่ค่ะ หมาน้อยก้อนละสิบบาทนี่แม่ค้าเพิ่นมาขายตลาดนัด อาหารศรีสะเกษเฮาครับพี่น้องครับ อาหารที่ชื่อว่าหมาน้อยครับ ไปชมบรรยากาศกันต่อครับพี่น้อง บรรยากาศของตลาดนัดอำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อ้าวพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศมาจน สุดทางฟังทั้งนี้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ